ใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ ซีดนี้มันก็ เฮ้ยเราเห็นแม่งหลุดได้ไงวะ ซีดนี้มันไม่มีผู้เล่นนะ เออว่ะเฮ้ยเราเห็นมันออกมาจากไหนวะมันก็ปลูกไม่ได้แล้วแถวเนี้ย เฮ้ยเชี่ยแม่งมาจากไหนวะ
Calminha, foi só um imprevisto, tô chegando agorinha, agorinha.
อ้าวครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับโอเคครับวันนี้ผมจะมาทำการใส่ seed 666นั่นเองนะก็จะเป็น seed เลขของซาตานนะครับเอาเป็นเลขที่แบบความหมายไม่ดีนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะลองใส่เลขที่มันแบบความหมายไม่ดีเนี่ย ใส่ลงไปดูใน Minecraft นะครับว่ามันจะน่ากลัว มันเป็น seed ที่แบบมันเป็นเลขที่แบบต้องห้ามอ่ะ เป็นเลขที่แบบเลขไม่ดีนะครับโอเควันนี้ผมจะมา ลองใส่ seed 66ดูนะครับโอเคครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะรับชมคลิปผมนะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยแหละโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเนาะ ใส่ seed ไปนะครับผมปรับเป็นครีเอทีฟก่อนนะโอเคครับมาเดี๋ยวเราก็จะลองไปสำรวจใน seed นี้ดูนะครับว่ามันจะน่ากลัว อย่างที่ตัวเลขมันมีความหมายแปลกๆหรือเปล่านะ โอเคครับใส่ไป666นะครับ6 3ตัวเนาะเป็นเลขแบบ งั้นเลขที่แบบไม่ดีอ่ะโอเค มา เดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วนะ มันเขียนอะไรวะเนี่ย แม่งโหลดนานนะเนี่ยซีดนี้เนี่ย โอเค รอครับรอ เรากำลังจะเข้า ซีด66แล้วนะครับ โอ้ ถึงแล้วเว้ย เกิดมาก็เจอทะเลทรายเลยโอ้โห พื้นที่มันแบบว่ายังไงอะ3พื้นที่มารวมกันอะทั้งแบบสวรรณาแล้วก็ปกติแล้วก็ทะเลทรายนะครับ ทะเลทรายมีหลุมอะไรด้วยเนี่ย โห หลุมแม่งน่ากลัวเนี่ยอย่าลงไปลึกครับอย่าลงไปลึก ยิ่งเป็นซีต้องห้ามอยู่นะครับ ซีนี่มันแบบแม่งน่ากลัวเนี่ย66อะ999นะเดี๋ยวบินดูดิ นี่หลุมอะไรวะเนี่ย โอเค ตรงนี้ พื้นที่แปลกมากอะตรงเนี้ยเป็นแบบหุบเขาหุบเหวพวกเนี้ย ดูดิมีลาวานั้นด้วยอะ เฮ้ยเดี๋ยว มีไม้แบบนี้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย ใครมาโค่นลงใครมาโค่นวะ ต้นไม้แม่ง โดนตัดใครไม่รู้ตัดเอ้ย มันก็ไม่มีผู้เล่นไม่ใช่หรอ ใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ ซีดนี้มันก็ เฮ้ยเราเห็นแม่งหลุดได้ไงวะ ซีดนี้มันไม่มีผู้เล่นนะ เออวะเฮ้ยเราเห็นมันออกมาจากไหนวะมันก็ปลูกไม่ได้แล้วแถวเนี้ย เฮ้ยเชี่ยแม่งมาจากไหนวะ เนี่ยไม้แล้วใครมาตัดเล่นวะ ผมก็เพิ่งสร้างซีดมาแบบอะไรวะ โอเคเดี๋ยวบินสำรวจดูอีกนะ มีลาวาตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้โหทำไมหุบเหวมันเยอะจังวะ โอ้ตรงนี้แปลกมากอะ ผมเข้าไปดูที่มืดๆดิ มืดวะมืดนะเนี่ยตอนกลางคืนอันตรายมากนะ โอเคก็มีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวบินดูอีกสักนิดนึงนะโอ้โห แม่ง ทั้งสูงทั้งแบบ โอเคเนี่ยสวรรค์หน้านะครับ เฮ้ยทำไมมันสูงมากเลยดูดิท่านผู้ชม ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนอะ เฮ้ยตรงนี้แม่งมืดว่ะ เฮ้ยมืดมากอะ เฮ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย ตรงนี้มันไปต่อได้ปะเนี่ยเฮ้ยผมเข้ามาแล้วอะ โหแม่งโคตรมืดอะโอ้โห มืดมากครับ นะ ก็จะมีน้ำตกอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับซีนี้เนาะเอ้ยน้ำตกตรงนี้สวยเฮ้ยตรงนี้สวยมากท่านผู้ชมน้ำตกตรงนี้เนาะเออ โอเคสวยสวยสวยใช้ได้อยู่นะครับ แต่ผมเฮ้ยมีอะไรวะเลวีด้วยว่ะ โอเคโคตรเฟี้ยวนะ แต่ผมแปลกใจไอ้ไม้อะน่ะแล้วก็เห็ดอะไรแปลกแล้วมีเหล็กด้วยเนาะมีทองด้วย โคตรจะเฟี้ยวเนาะโอเคครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้กันนะผมสำหรับซีต้องห้ามนะครับ โอเค ก็ ผมแนะนำนะอย่าเล่นตอนกลางคืนเลยดีกว่าเนาะสำหรับแมปนี้เนาะ เพราะว่า มันยังไงอะ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ท่านผู้ชมจะได้รู้ถึงความรู้สึกแล้วก็ บรรยากาศในการเล่นซีด666นะครับ ขนาดแบบเช้า แดดแจ้เลยเนี่ยมันยังไงไม่รู้อะ มันรู้สึกแบบ ช่างมันเถอะนะโอเคครับท่านผู้ชมก็ลองไปเล่นดูกันได้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผมก็ด้วยนะผมโอเคครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็บ๊ายบายครับ เย้
Konnichiwa.